นวโกวาท ธรรมวิภาค ปกิณกะคือหมวดเบ็ดเตล็ด อุปกิเลส คือโทษเครื่องเศร้าหมองสิบหกอย่าง หนึ่ง อภิชาวิสมะโลภะ ละโมบไม่สม่ำเสมอ คือความเพ่งเล็ง สอง โทสะ ร้ายกาจ สาม โกธะ โกรธ สี่ อุปนาหะ ผูกโกรธไว้ ห้า มักขะ ลบหลู่คุณท่าน หก ปลาสะ ตีเสมอ คือยกตัวเทียมท่าน เจ็ด อิสสา ริษยา คือเห็นเขาได้ดี ทนอยู่ไม่ได้ แปด มัจฉริยะ ตรณี เก้า มายา มารยา คือเจ้าเล่ห์ สิบ สาเถยยะ โอ้อวด สิบเอ็ด ธัมภะ หัวดื้อ สิบสอง สารัมภะ แข่งดี สิบสาม มานะ ถือตัว สิบสี่ อติมานะ ดูหมิ่นท่าน สิบห้า มัทะ มัวเมา สิบหก ปมาทะ เลินเล่อ โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด มรรคมีองค์แปด คิหิปฏิบัติ จตุกะ กรรมกิเลส คือกรรมเครื่องเศร้าหมองสี่อย่าง หนึ่ง ปาณาติบาต ทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง สอง อทินนาทาน ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย สาม กาเมสุมิจฉาจาร ประพฤติผิดในกาม สี่ มุสาวาท พูดเท็จ กรรมสี่อย่างนี้นักปราชญ์ไม่สรรเสริญเลย อบายมุขคือเหตุเครื่องชิบหายสี่อย่าง หนึ่ง ความเป็นนักเลงหญิง สอง ความเป็นนักเลงสุรา สาม ความเป็นนักเลงเล่นการพนัน สี่ ความคบคนชั่วเป็นมิตร โทษสี่ประการนี้ไม่ควรประกอบ ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์คือประโยชน์ในปัจจุบันสี่อย่าง หนึ่ง อุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นในการประกอบกิจเครื่องเลี้ยงชีวิตก็ดีในการศึกษาเล่าเรียนก็ดีในการทำธุระหน้าที่ของตนก็ดี สอง อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษา คือรักษาทรัพย์ที่แสวงหามาได้ด้วยความหมั่นไม่ให้เป็นอันตรายก็ดีรักษาการงานของตนไม่ให้เสื่อมเสียไปก็ดี สาม กัลยาณมิตตตา ความมีเพื่อนเป็นคนดีไม่คบคนชั่ว สี่ สมชีวิตตา ความเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หาได้ไม่ให้ฝืดเคืองนักไม่ให้ฟูมฟายนัก หมายเหตุ สำหรับหัวข้อนี้ในบาลีใช้คำว่าธรรมะสี่ประการเป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขในปัจจุบัน สัมปรายิกัตถประโยชน์คือประโยชน์ภายหน้าสี่อย่าง หมายเหตุ ในบาลีใช้ว่าธรรมะสี่ประการเป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขในภายหน้า หนึ่ง ศรัทธาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศรัทธา คือเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ เช่นเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นต้น สอง ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล คือรักษากายวาจาเรียบร้อยดีไม่มีโทษ สาม จาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการบริจาคทานเป็นการเฉลี่ยสุขให้แก่ผู้อื่น สี่ ปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญารู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์เป็นต้น มิตรปฏิรูปคือคนเทียมมิตรสี่จำพวก หนึ่ง คนปอกลอก สอง คนดีแต่พูด สาม คนหัวประจบ สี่ คนชักชวนในทางชิบหาย คนสี่จำพวกนี้ไม่ใช่มิตรเป็นแค่คนเทียมมิตรไม่ควรคบ หมายเหตุผู้อ่าน ในหนังสือท่านอธิบายเรื่องมิตรปฏิรูปแยกคนทั้งสี่ประเภทออกเป็นดังนี้ หนึ่ง คนปอกลอกมีลักษณะสี่ ได้แก่คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว เสียให้น้อยคิดเอาให้ได้มาก เมื่อมีภัยแก่ตัวจึงรับทำกิจของเพื่อน คบเพื่อเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตัว สอง คนดีแต่พูดมีลักษณะสี่ คือเก็บเอาของล่วงแล้วมาปราศัย อ้างเอาของที่ยังไม่มีมาปราศัย สงเคราะห์ด้วยสิ่งหาประโยชน์มิได้ และออกปากพึ่งไม่ได้ สาม คนหัวประจบมีลักษณะสี่คือ จะทำชั่วก็คล้อยตามจะทำดีก็คล้อยตาม ต่อหน้าว่าสรรเสริญลับหลังตั้งนินทา สี่ คนชักชวนในทางชิบหายมีลักษณะสี่คือ ชักชวนดื่มน้ำเมาชักชวนเที่ยวกลางคืนชักชวนให้มัวเมาในการเล่น และชักชวนเล่นการพนัน มิตรแท้สี่จำพวก หนึ่ง มิตรมีอุปการะ สอง มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ สาม มิตรแนะประโยชน์ สี่ มิตรมีความรักใคร่ มิตรสี่จำพวกนี้เป็นมิตรแท้ควรคบ ลักษณะของมิตรแท้แต่ละจำพวก หนึ่ง มิตรมีอุปการะมีลักษณะสี่คือป้องกันเพื่อนผู้ประมาทแล้ว ป้องกันทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาทแล้ว เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งพำนักได้ เมื่อมีธุระช่วยออกทรัพย์ให้เกินกว่าที่ออกปาก สอง มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์มีลักษณะสี่คือ ขยายความลับของตนแก่เพื่อน ปิดความลับของเพื่อนไม่ให้แพร่งพราย ไม่ละทิ้งในยามวิบัติ แม้ชีวิตก็อาจสละแทนได้ สาม มิตรแนะประโยชน์ มีลักษณะสี่คือ ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว แนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง บอกทางสวรรค์ให้ สี่ มิตรมีความรักใคร่มีลักษณะสี่คือ ทุกข์ทุกข์ด้วย สุขสุขด้วย โต้เถียงคนที่พูดติเตียนเพื่อน รับรองคนที่พูดสรรเสริญเพื่อน สังคหวัตถุสี่อย่าง หนึ่ง ทาน ให้ปันสิ่งของของตนแก่ผู้อื่นที่ควรให้ปัน สอง ปิยวาจา เจรจาวาจาที่อ่อนหวาน สาม อัตถจริยา ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น สี่ สมานัตตตา ความเป็นคนมีตนเสมอ ไม่ถือตัว คุณทั้งสี่อย่างนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจของผู้อื่นไว้ได้ สุขของคฤหัสถ์สี่อย่าง หนึ่ง สุขเกิดแต่ความมีทรัพย์ สอง สุขเกิดแต่การจ่ายทรัพย์บริโภค สาม สุขเกิดแต่ความไม่ต้องเป็นหนี้ สี่ สุขเกิดแต่ประกอบการงานที่ปราศจากโทษ ความปรารถนาของบุคคลในโลกที่สมหมายด้วยยากสี่อย่าง หนึ่ง ขอสมบัติจงเกิดมีแก่เราโดยทางที่ชอบ สอง ขอยศจงเกิดมีแก่เราและญาติพวกพ้อง สาม ขอเราจงรักษาอายุให้ยืนนาน สี่ เมื่อสิ้นชีพแล้วขอเราจงไปบังเกิดในสวรรค์ ธรรมะเป็นเหตุให้สมหมายมีอยู่สี่อย่าง หนึ่ง ศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยศรัทธา สอง ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล สาม จาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการบริจาคทาน สี่ ปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญา ตระกูลอันมั่งคั่งจะตั้งอยู่นานไม่ได้เพราะสถานสี่ หนึ่ง ไม่แสวงหาพัสดุที่หายแล้ว สอง ไม่บูรณะพัสดุที่คร่ำคร่า สาม ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคสมบัติ สี่ ตั้งสตรีหรือบุรุษทุศีลให้เป็นแม่เรือนพ่อเรือน ผู้หวังจะดำรงตระกูลควรเว้นสถานสี่ประการนั้นเสีย ธรรมะของคฤหัสถ์สี่ หนึ่ง สัจจะ สัตย์ซื่อต่อกัน สอง ธรรมะรู้จักข่มจิตของตน สาม ขันติอดทน สี่ จาคะสละให้ปันสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปัน